สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวพูดถึงทีมชาติไทยนะฮะเดี๋ยวจะเตะคืนนี้ 2 ทุ่มนะครับที่กรุงมะนิลาบราซิเลียนนะฮะ เจอฟิลิปปินส์เจ้าภาพแล้วก็เป็นการเตะนัดแรกนะครับหลังจากรอบรองนี้จะใช้ระบบเหย้าเยือนนะครับ ก่อนจะพูดถึงบอลไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ยควันหลงบ็อกซิ่งเดย์หน่อยหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ เริ่มคู่แรกเนี่ยแมนซิตี้นะครับยังไปไม่เป็นนะครับแฮนดิแคปนี่ให้1เมล็ดครึ่ง ยิงนำไปก่อนนะครับได้จุดโทษนะฮะแต่ยิงไม่เข้านะครับโอ้โห อะไรมันก็เลวร้ายไปหมดนะฮะสรุปสุดท้ายเสมอกับเอเวอร์ตันนะครับตอนที่โดนตีเสมอ 1-1 เนี่ยครึ่งหลังครับ เออร์ลิงฮาแลนด์นะฮะยิงจุดโทษโดนเจอแมนพิงฟอร์ดเซฟไบเออร์ไปได้นะครับ ก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหสวนทางกับลิเวอร์พูลเลยครับเพราะว่า พอ 4 ทุ่มเนี่ยเชลซีไปแพ้กับฟูแล่มนะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันเปิดให้กับลิเวอร์พูลแล้วครับนะลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดแอนฟิลด์โดนเลสเตอร์นำไปก่อน 1-0 แต่กลับมาชนะ 3-1 นะครับเท่าๆกับที่ ผีแดงแมนยูครับกลายเป็นผีจริงๆครับเมื่อคืนบุกไปเยือนวูฟนะครับดูแล้วก็น่าจะเก็บ3แต้มหรือมีแต้มกลับบ้าน โดนใบแดงไปซะก่อนนั้นนะแม่บรูโน่เฟอร์นันเบอะบะเหลือเกินครับ2เหลืองนะครับ1แดง แถมเสียจุดโทษนี่โอ้โหอังเดอาโนน่านะครับ โดนแซนด์วิชแล้วก็ไม่ต้องโทษใครแล้วครับออกมาตัดบอลลูกเตะมุมนะฮะไม่ได้ครับ ลูกนั้นเนี่ยก็โดนเข้าไป 1-0 ได้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็แม้จะขึงเขาอยู่ได้แต่ว่ามี10คนมันก็แค่ได้ป้อไปแล้วก็โดนโต้กลับเรียบร้อยครับแพ้ไป 0-2 นะฮะ ดูแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวยังจะมี แมตช์ตกค้างนะครับก็คืออาร์เซนอลกับ อิปสวิชทาวน์นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับใน คืนนี้ตี 3แล้วก็มีไบรตันเบรนท์ฟอร์ดนะครับคะแนนตอนนี้ลิเวอร์พูลอะไรก็ดีไปหมดครับตัวเองยังเก็บ3แต้มคู่ต่อสู้สะดุดนะครับ ทิ้งไป7คะแนนละนะฮะมีแต่น้อยกว่า1นัดแต่น้อยกว่าเชลซี35เดี๋ยวอาร์เซนอลวันนี้นะครับจะเตะนัดที่18ถ้าชนะก็มี36นะฮะยังตามหลังอยู่6คะแนน ในทางวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่มากนะฮะยังไหวนะครับแต่แมนยูตอนนี้เนี่ยร่วงนะครับไปอยู่อันดับ14แล้วครับนะมี22คะแนนก็ เสียวๆแล้วครับเลสเตอร์นี้ก็ร่วงไปอยู่อันดับ3จากท้ายตารางนะครับนี่คือบทสรุป Boxing Day นะฮะส่วนวันนี้นะครับบอลไทยนะครับบอลไทยเนี่ยก็แน่นอนครับเราบุกไปเยือนฟิลิปปินส์เดี๋ยวรอเช็คว่าได้เบนเดวิสสุภโชคสารชาติกลับมาหรือไม่นะครับ ดูว่า คุณมาสตดะอิชิอิจะมีเซอร์ไพรส์หรือไม่พบกัน9ครั้งนะครับชุดใหญ่เรา ชนะ7เสมอ2นะฮะยังไม่เคยแพ้เลยนะครับแล้วก็5นัดหลังเนี่ยนะครับ เราก็ชนะ4เสมอ1นะครับ ก็ถือว่า เป็นต่อเยอะนะฮะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือไปเยือนเขาเนี่ย เขาก็มีเรื่องของสนามหญ้าเทียมนะครับแต่ว่าเรามาพูดถึงฟิลิปปินส์ดีกว่าฟิลิปปินส์เนี่ยอยู่อันดับ150ของ FIFA Ranking อันดับ27ของเอเชียอันดับ5ของอาเซียนนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่านะครับ เขาก็เจอปัญหาของเราเหมือนกันก็คือเหมือนกับเราเลยก็คือนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยลีกนะฮะหลายคนเลยนะครับ 4-5 คน แล้วก็มีลีกสูงสุด ของ ภูมิภาคยุโรปด้วยนะฮะ ก็ ไม่ได้มามีโบคุ้มอยู่คนหนึ่งคุณเกอร์ริโฮมันนะครับพวกถ้ามานี่มันสนุกเพราะฉะนั้น ก็ เขาก็เลยใช้ผู้เล่นอายุไม่เกิน23มาถึง13คนนะครับ ก็ต้องบอกว่า ศักยภาพอะไรต่างๆเป็นรองเราแบบ ค่อนข้างจะครบวงจรเว้นแต่เรื่องการเตะในบ้านแล้วก็สนามหญ้าเทียมนะครับ วันนี้ก็ไม่ง่ายนะครับแต่ก็ไม่ยากที่ทีมไทยเนี่ย จะเอาชนะไว้ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ย ก็ตัวเขาไม่ครบของเราก็ไม่ครบแต่ไม่ครบจะไม่ครบเนี่ยเราก็ กระทบน้อยกว่าแล้วก็รอบแรกๆเนี่ยเราก็ตั้งลำมาได้แล้วนะครับปรับจูนนะครับ โค้ชของเขาอันเบิร์ตกาเบยัสนะครับเขาว่ากันว่า จะเน้นเรื่องเกมบุกนะฮะแต่วันนี้เนี่ยก็คงต้องบุกแล้วครับนะฮะเพราะว่าถ้าไม่เอาแต้มในบ้านเนี่ยบุกมาเยือนไทยในวันจันทร์นี้น่าจะยิ่งสถานการณ์ย่ำแย่นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะก็ต้องบอกอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นนะครับของฟิลิปปินส์ก็คือนะครับเขายังไม่แพ้ใครนะฮะพลิกล็อกเอาชนะ อินโดนีเซีย นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเสียประตูน้อยนะครับ ว่ากันว่าน้อยกว่าไทยอีกนะครับน้อยแล้วก็ที่เสียประตูน้อยอันดับหนึ่งก็คือเวียดนามนะครับ แล้วเวียดนามนะครับไหนๆก็พูดถึงแล้วนะครับตอนนี้ ไป ยืนรอว่ากันว่า รอไทยนะเพราะว่าบุกไปสิงคโปร์เนี่ยยิงท้ายเกม2ลูกเลยนะครับก็น่าจะปิดกล่องเรียบร้อยละนะครับ เดี๋ยววันนี้ดูว่าเราจะ ชนะไหมจะมีคะแนนไหม จะมีอะไรพลิกล็อกไหมนะแต่ลีมิงคิดว่าน่าจะไม่แพ้แน่นอนนะครับ นะก็ถ้าแพ้นี่นะโอ้โหกระแส ในการเล่นในบ้านเราเนี่ยก็น่าจะตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับแฟนๆก็อาจจะแห่ไปที่ราชมังคลากีฬาสถานเยอะนะครับโอเคก็หวังว่าจะเป็นเกมที่สนุกแล้วก็คู่ชิงในฝันมองข้ามช็อตละไทย กับเพื่อนรักเวียดนามฉะกันนะฮะถึงใจคุณนายท่านผู้ว่าแน่นอนนะครับโอเค เดี๋ยวรอดูเชียร์บอลไทยกันวันนี้ช่อง leeming Show ขอบคุณนะครับ 5,300 การติดตามนะครับกำลังทะยานขึ้นสู่ 6,000 แล้วก็เป้าหมายปี 2568 10,000 คนนะ มีความสุขกันนะครับดูฟุตบอลดูแลสุขภาพปูนปูนชักชึกชักชึกเดี๋ยวติดตามเบื้องหลังบอลไทย ในนัด นี้นะครับว่าจะเป็นยังไงครับ
ทำไมซบป่า อืม ทำไม อืม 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 ซบป่านะ ซบป่า ซบป่าหน่อย อืมอืมทำไม คนป่า คนป่าทำไม <laughs> นอนตีลังกาเลย อัสฟาอัสฟาอัสฟาเว <laughs> ตีลังกาไหนไหนไหนตีลังกา ตีลังกาหัวทิ่มเลย ตีลังกาหัวทิ่มเลยเหรอ รักป่าไหม ซับปลาก่อนซับปลาก่อนซับปลาก่อน ซับปลาก่อนซับปลา ซับปลาก่อน ไม่ซับปลาใช่ไหม ไม่ซับปลา ไม่สุขไม่สนใจป่าเลยใช่ไหม